สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนรับเข้าสู่รายการทุกสุขแอดสมุทรปราการนะครับที่นี่เป็นประจําทุกวันศุกร์ในช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะครับศุกร์นี้วันศุกร์ที่8พฤศจิกายน2567นะครับอยู่กับผมพรวิทักษ์จุร,รัที่ตามรับชมนะครับรายการทุกสุขแอดสมุทรปราการอํานวยการผลิตโดยคุณบุญเลิศชัยจิตนานน์ประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการนะครับก็จะนําเอาเรื่องราว ข่าวสารต่างๆนะครับผ่านทางเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับในพื้นที่ของสมุทรปราการนะครับแล้วก็หลายๆพื้นที่นะครับที่ติดตามรับชมผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับทางสาคอนเชเบิลช่อง12ทางเพจ a c e b o o k สาคอนเชเบิลทีวีสมุทรปราการเชิชชงเซาด้วยนะครับกติดตามนะครับเราจะมีเรื่องราวนะครับข่าวสารจากทางจังหวัดสมุทรปราการนะครับนำมาฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมอยู่เป็นประจำนะครับ นอกจากนี้นะครับก็มีข่าวสารจากทางรัฐบาลนะครับก็จะนํามาประชาสัมพันธ์ให้กับทุกๆท่านได้รับทราบกันด้วยนะครับโดยเฉพาะในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับกับผมพรพิทักษยุลลัต์นะฮะก็จะเป็นผู้ดำเนินรายการในช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับงานนัสศการอุพสมุดเจดีและงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการประจําปี2567นะครับซึ่งจัดขึ้น ตั้งแต่วันที่22ตุลาคม2567จนกระทั่งถึงวันที่2พฤศจิกายน2567นะครับอันนี้ก็จัดขึ้นที่บริเวณสลากลางจังหวัดสมุทรปราการและฝั่งองค์พระสมุรเจดีครับงานนำ้ำมาศการองค์พระสมุรเจดีและงานกาชาติจังหวัดสมุทรปราการประจำปี2567ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่22ตุลาคมถึงวันที่2พฤศจิกายน2567ที่ผ่านมา ที่บริเวณสลากลางจังหวัดสมุทรปราการและฝั่งองค์พระสมุทรเจดี JD. พระสมุทรเจดี JD เป็นปูชนียสถานที่สําคัญและเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวสมุทรปราการซึ่งปรากฏอยู่ในคําขวัญและตราสัญลักษณ์ประจําจังหวัดซึ่งอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ําเจ้าพระยาตรงข้ามกับสลากลางจังหวัดสมุทรปราการแต่เดิมพระสมุทรเจดี JD นะครับตั้งอยู่บริเวณเกาะกลางแม่น้ําเจ้าพระยาต่อมาพื้นดินรอบเกาะตื้นเขิน กลายเป็นแผ่นดินผืนเดียวกับชายฝั่งจนทําให้พระสมุทรเจดีนะครับเป็นพระเจดีที่ตั้งอยู่ริมน้ําอย่างที่เห็นอยู่ในปัจจุบันพระสมุทรเจดีเริ่มก่อสร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าน,นภาลัยแต่ก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับเมื่อปีพศ2371ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวสมัยก่อนนะครับผู้คนส่วนใหญ่ก็จะเรียกกันติดปากว่าพระเจดีกลางน้ําเนื่องจากเดิมบริเวณที่ก่อสร้างพระสมุทรเจดี เป็นเกาะมีน้ําลอมรอบทุกปีในวันแรมห้าค่ำเดือนสิดจังหวัดสมุทรปราการจะจัดพิธีเปิดงานน้ำมาสก,การพระสมุทรเจดี JD, ซึ่งเป็นงานประเพณีสําคัญของทางจังหวัดโดยจะมีพิธีอัญเชิญผ้าแดงตั้งบนบุษบกแห่ไปรอบๆตัวเมืองและอัญเชิญผ้าแดงลงเรือแห่ไปตามลำน้ำเจ้าพระยาจนถึงอำเภอพระประแดงเพื่อให้ชาวอำเภอพระประแดงร่วมอนุโมทนาจากนั้นจึงอัญเชิญผ้าแดงกลับมา ทำพิธีทักษีนาวัดร,รอบองค์พระสมุดเจดีก่อนที่จะนําผ้าขึ้นห่มองค์พระสมุดเจดีในการจัดงานนำ้ำมรสการองค์พระสมุดเจดีและงานกาชาติจังหวัดสมุทรปราการเหล่ากาชาติจังหวัดสมุทรปราการได้มีการจําหน่ายสลากกาชาติการขุศลโดยรางวัลประกอบไปด้วยนะครับรางวัลที่1รถยนต์ไฟฟ้า BYD s e a l ซ y n a m i c มกรางวัลรางวัลที่2เป็นรถจักรยานยนต์ฮอนด a าเวฟห1ึรไารางวัล รางวันที่3สร้อยคอทองคําหนัก2บาท2รางวัลรางวันที่4สร้อยคอทองคําหนัก2สลึงหรางวัลรางวันที่5สร้อยคอทองคําหนัก1สลึง20รางวัลและรางวัลเลขท้าย3ตัวพัดลมตั้งโต๊ะขนาด18นิ้ว60รางวันซึ่งรายได้นะครับจากการจําหน่ายสลากกาชาติการกุศลก็จะนําไปใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของเหล่ากาชาติจังหวัดสมุทรปราการอาทิเช่นการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย การช่วยเหลือคนยากจนและผู้ได้โอกาสโดยได้มีการดำเนินการออกสลากไปแล้วนะครับเมื่อวันที่2พฤศจิกายน2567ที่ผ่านมาสำหรับผู้ที่ถูกรางวัลสลากกาชาติการกุศลติดต่อรับรางวัลได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาติจังหวัดสมุทรปราการภายใน60วันนะครับหากพ้นกำหนดจะนำรางวัลออกจำหน่ายนำเงินสมทบเป็นไรายได้ของทางสำนักงานเหล่ากาชาติต่อไปโดยผู้ที่ถูกรางวัลน,นะครับ สำหรับการตรวจสลากกลางวันนะครับสามารถที่จะตรวจสลากกลางวันได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาติจังหวัดสมุทรปราการที่สลากกลางจังหวัดหรือนะครับเข้าไปดูผ่านทางเว็บไซต์ www. สมุทรปราการ g o t h สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์02 395 0089 02 395 0089ครับ พักกันสักครู่นะครับไปดูในส่วนของการเตรียมการป้องกันตนเองนะครับจากฝุ่นละออง pm 2.5เราจะป้องกันตนเองและคนในครอบครัวอย่างไรนะครับแล้วก็มาพบกับรายการทุกสุขแอดส์ปรรการได้ในช่วงต่อไปครับ 2> pm 2.5มีขนาดเล็กมากมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าสามารถล่องลอยและปะปนกับมลพิษอื่นในอากาศได้นานเมื่อสูดดมเข้าไปสามารถถัดเข้าไปยังถุงลมปอดหลอดเลือด และส่วนต่างๆของร่างกายปกติแล้วร่างกายก็มีกลไกปกป้องนอกจากได้รับปริมาณมากเกินไปเกินกว่าความสามารถของร่างกายที่จะทำลายได้ฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่ได้เกินค่ามาตรฐานทุกพื้นที่และพื้นที่ที่ค่าเกินมาตรฐานก็ไม่ได้ค่าสูงตลอดเวลากลุ่มเสี่ยงได้แก่ผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์เด็กเล็กผู้ป่วยด้วยโรคประจำตัว,ตวเช่นโรคระบบทางเดินหายใจหอบหืดภูมิแพ้โรคหัวใจเป็นต้น ให้หลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินมาตรฐานถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ให้สวมหน้ากากป้องกันงดออกกําลังกายนอกบ้านหรือกลางแจง้งกลุ่มอาชีพเสี่ยงได้แก่ตํารวจจราจรแมคค้าวินมอเตอร์ไซค์คนงานก่อสร้างเป็นต้นให้สวมหน้ากากป้องกันและลดระยะเวลาในการสัมผัสโดยเฉพาะในช่วงเช้าตรู่และช่วงที่กรมควบคุมมลพิษเตือนระดับฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่เกินมาตรฐานเปลี่ยนหน้ากากป้องกันทุกวันหรือเมื่อรู้สึกอึดอัดหา,ายใจไม่ออก เมื่อกลับบ้านควรอาบน้ำสระผมและเปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีการลดฝุด่นละอองขนาดเล็กในบ้านเช่นงดการสูบบุหรี่งดการใช้เตาถ่านงดการใช้สเปรย์ฉีดพ่นในบ้านงดการจุดทุปเทียนในบ้านงดการทำอาหารปิ้งย่างในบ้านงดการทำความสะอาดบ้านด้วยเมกกวาดเป็นตน้นให้ทำความสะอาดบ้านของใช้ภายในบ้านโดยใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดให้สะอาดหลีกเลี่ยงการใช้เมกกว่ดทำความสะอาดเพราะจะทำให้ฝุ่นกระจายมากยิ่งขึ้นการลดฝุด่นละอองขนาดเล็กนอกบ้านเ<ม>ช่น ไม่เผาขยะไม่เผาป่าลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวไม่สูบบุหรี่ในที่สาธารณะนะเป็นต้น mm hmm. สังเกตอาการผิดปกติเช่นไอบ่อยหายใจลำบากหายใจถี่หายใจมีเสียงวีดแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกใจสัน่นคลื่นไส้เมื่อลาผิดปกติหรือวิ่งเวียนศีรษะให้รีบไปพบแพทย์ ได้จะเข้ามาถึงแล้วนะครับสำหรับฤดูกาลฝุ่นละออง PM 2.5โดยที่ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้มีการจัดทํามาตรการรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันรวมไปถึงฝุ่นละออง p ม2.5ประจําปี2,568ครับขับเคลื่อนผ่าน,นกลไกการบริหารจัดการ3ระดับซึ่งก็ได้แก่ระดับชาติระดับภาคหรือข้ามเขตป่าหรือเขตปกครองและระดับจังหวัด โดยปฏิบัติการมีดังต่อไปนี้นะครับระยะเตรียมการจะทําแผนที่เสี่ยงการเผาริสแมปแผนปฏิบัติการจัดการไฟป่าตามห่วงเวลาแผนบริหารจัดการเชื้อเพลิงข้อมูลพื้นที่ที่ทําการเพาะปลูกนะครับเสี่ยงเผาและเป็นข้อมูลเกษตรกรรายจังหวัดการจัดการไฟป่าในพื้นที่ป่าอนุรักษ์และป่าสงวนแห่งชาติโดยตั้งจุดตรวจจุดสกัดจุดเฝ้าร,ระวังพื้นที่เสี่ยงชุดดับไฟป่าบริหารจัดการเชื้อเพลิงประกาศ จำกัดการเข้าพื้นที่ป่าและพื้นที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงการใช้ประโยชน์พื้นที่ป่าชุมชนโดยไม่เผารวมไปถึงพื้นที่เกษตรกรรมในที่ดินของรัฐและมุ่งเน้นนะครับการเปลี่ยนการปลูกพืชเชิงเดียวการจัดการไฟในพื้นที่เกษตรนะครับโดยประกาศขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่จําเป็นต้องใช้ไฟและบริหารจัดการไฟในพื้นที่เกษตรเท่าที่จําเป็นและมีการควบคุมอ้อยไฟไหม้นะครับเข้าโรงงานหากฝ่าฝืนถูกบังคับใช้กฎหมายตัดสิทธิ์ความช่วยเหลือจากภาครัฐ ไม่ให้สิทธิ์หรือว่าเพิกถอนสิทธิ์สปรกรนิคมสากรกับเกษตรกร,กรที่ไม่ร่วมมือรวมไปถึงนะครับช่วยเหลือเกษตรกร,กรปรับปรุงรูปแบบการผลิตและออกมาตรการสิทธิและประโยชน์ให้เกษตรกร,กรที่ไม่เผาการควบคุมฝุ่นละอองในเขตเมืองออกประกาศห้ามรถบรรทุกขนาดใหญ่เข้าเขตเมืองนะครับช่วงวิกฤตสนับสนุนการเดินทางโดยรถขนส่งมวลชนสาธารณะมีนโยบายปรับลดอัตราค่าโดยสารสาธารณะเร่งรัด เปลี่ยนรถขสมกเป็นรถไฟฟ้าตรวจจับรถยนต์ควันดำรถบรรทุกพื้นที่ก่อสร้างผู้ทำผิดวินัยจราจรโดยปรับสูงสุดตรวจบังคับใช้กฎหมายโรงงานและสถานประกอบกิจการอย่างเข้มงวดควบคุมจับกลุ่มผู้ลักลอบเผาในเขตชุมชนและริมทางการจัดการหมอกควันข้ามแดนส่งเสริมการผลิตและการค้าสินค้าเกษตรแบบไม่เผาจัดการหรือว่าหารือ ระดับรัฐมนตรีก่อนที่จะเริ่มฤดูหมอกควันตั้งศูนย์ข้อมูลและศูนย์บัญชาการฝ้าระวังควบคุมและดับไฟในประเทศเพื่อนบ้านการบริหารจัดการภาพรวมนะครับจะมีการเล่งนรัฐการของบกลางสนับสนุนให้สิทธิประโยชน์กับภาคเอกชนยกระดับการบังคับใช้กฎหมายประกาศกำหนดพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ pm สองมีนโยบายการ work ฟอร์ home ดำเนินตามมาตรการ ทางด้านสาธารณสุขที่เข้มข้นยกระดับการสื่อสารประชาสัมพันธ์ทั้งระดับประเทศระดับจังหวัดพื้นที่เสี่ยงและช่วงเวลาวิกฤตสำหรับการเตรียมรับมือสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานาครและปริมณฑลหน่วยง,งานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับต้องร่วมกันบริรณาการดําเนินงานตามมาตรการโดยเฉพาะการควบคุมปริมาณการระบายฝุ่นละอองจากยานพาหนะอุตสาหกรรมการเผาในพื้นที่ชุมชนและริมทางซึ่งเป็นแหล่งกําเนิดที่สําคัญ ทั้งในมิติการส่งเสริมและการบังคับใช้กฎหมายรวมไปถึงเตรียมความพร้อมมาตรการทางด้านสาธารณาสุขการเวิร์กฟอร์มโฮมการสื่อสารประชาสัมพันธ์เพื่อแจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนและขอให้ประชาชนนะครับติดตามสถานการณ์ฝุ่นละอองอย่างใกล้ชิดผ่านทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชันแอร์โฟไทยครับ มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทางคณะ,ะรัฐมนตรีได้มีความเห็นชอบกรอบตามที่ทางสํานักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมชนะครับเสนออนุม,มัติหลักเกณฑ์เพื่อที่จะเร่งรัดให้มีการแก้ไขปัญหาสัญชาติสถานะให้แก่บุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยนะครับเป็นเวลานานและกลุ่มบุตรที่เกิดขึ้นในราชอาณาจักรนะครับซึ่งรวมแล้วนะครับมีราวสัก480,000คนครับ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบกรอบตามที่ทางสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมชเสนออนุมัติหลักเกณฑ์เพื่อที่จะเร่งรัดการแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะให้แก่บุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ในราชนาจักรเป็นเวลานานและกลุ่มบุตรนะครับที่เกิดในราชนาจักรซึ่งรวมแล้วนะครับมีราวๆสัก480,000คนโดยหลักเกณฑ์ดังกล่าวจะใช้ทดแทนหลักเกณฑ์ตามมตาิคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่26มกราคม2564 และมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่7ธันวาคม2559เพื่อให้ได้รับสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายใบสําคัญถิ่นที่อยู่ถาวรหรือสัญชาติไทยอย่างรวดเร็วโดยสาระสําคัญก็คือการปรับหลักเกณฑ์และการลดขั้นตอนของทางราชการเช่นนะครับผู้ยื่นสามารถรับรองตนเองการลดขั้นตอนหรือการยกเลิกการพิจารณาผ่านคณะกรรมการคณะอนุกรรมการต่างๆและการมอบอํานาจให้กับผู้ที่อนุญ,ญาตสัญชาติไทย และหนังสือรับรองใบถิ่นที่อยู่แยกกันระหว่างพื้นที่กรุงเทพมหานครและนอกเขตกรุงเทพมหานครโดยกลุ่มชาติพันธุ์ที่อพยพมาอยู่ในไทยเป็นระยะเวลานานและกลุ่มบุตรของผู้อพยพมาอยู่ไทยเป็นเวลานานนั้นกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้ทําการสํารวจจัดท,ทําทะเบียนประวัติแล้วตั้งแต่ปีพศ .2548 ถึง2554กรอบหลักเกณฑ์ดังกล่าวนั้นนะครับภาครัฐได้รับฟังความคิดเห็น และศึกษาประเด็นปัญหาสําคัญอย่างรอบคอบการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับมีข้อดีก็คือจะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงในประเทศช่วยเหลือให้พลเมืองไทยที่ตกสํารวจนะครับมีสิทธิ์เข้าถึงการรักษาพยาบาลผู้ที่ได้รับสถานะก็จะช่วยส่งเสริมการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจสามารถเดินทางไปทํางานทําธุรกรรมทางการเงินได้รับโอกาสในชีวิตมากขึ้นเป็นการดำเนินการตามหลักสิทธิมนุษยชนสากล กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้มีการสำรวจการจัดทำทะเบียนประวัติของกลุ่มคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยการสำรวจตั้งแต่ปี2548จนถึงปี2554นะครับพบว่ากลุ่มคนไร้สัญชาติคงเหลืออยู่ทั้งสิน้นประมาณ480,000รายประกอบด้วยนะครับชนกลุ่มน้อยและกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานาน,านจำนวน19กลุ่มอาทิเช่นบุคคลบนพื้นที่สูงและชุมชน บนพื้นที่สูงผู้ที่ตกหล่นจากการสัมบนรประชากรซึ่งมีประมาณ2 15,000คนกลุ่มบุตรที่เกิดในราชนาจักรของคนกลุ่มน้อย20,900คนและกลุ่มบุตรนะครับที่เกิดในราชนาจักรของบุคคลที่ไม่มีสถานะตามทะเบียนประมาณ1 13,000คนครับ ครับคุณผู้ชมครับเราจะพักกันสักครู่นะครับไปรณรงค์เรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหารูไข้เลือดออกนะครับในการกําจัดลูกน้ํายุงลายนะครับเดี๋ยวจะมาในช่วงสุดท้ายกับรายการทุกสุขแอดสมุะการกันต่อ,อครับปวด,ปวดยุงลายเป็นพาห,หะนําโรคร้ายโรคไข้เลือดออกโรคติดเชื้อไวรัสซิก้าโรคไข้ปวดข้อยุงลายถึงกําจัด วิธีการฉีดพ่นก็แกขึ้นใหม่ได้ใ,ใมาแบบนี้ต้องกำจัดลูกน้ำตัดวงจรยุงลายภาครัฐชุมชนประชาชนต้องร่วมมือกันใช้มาตรการ3เก็บป้องกัน3โรคเก็บบ้านให้ปลอดโปร่งเก็บขยะเศษภาชนะไม่ให้แหล่งเพาะพันธุ์เก็บน้ำปิดให้มิดชิด ปิดฝาเทน้ำทิ้งทำต่อเนื่องทุกสัปดาห์เพื่อตัดวงจรระบาดไข้เลือดออกจะสิ้นฤทธิ์ถ้าประชาชนร่วมใจพิชิตลูกน้ำโหลดแอปพลิเคชันพิชิตลูกน้ำยุงลายใช้เป็นตัวช่วยกำจัดลูกน้ำยุงลายหยุดลูกน้ำยุงลายเริ่มได้ที่บ้านคุณ กลับก็มาสู่ในช่วงสุดท้ายกับรายการทุกสุขแอดสมุปรปราการประจำวันนี้กันนะครับไปดูเรื่องที่มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับโดยทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงวัฒนธรรมกรุงเทพมหานาครน,นะครับรวมไปถึงพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนร่วมมือกันสร้างแคมเปญน,นะครับเพื่อที่จะผลักดันให้การท่องเที่ยวไทยนะครับไปสู่ world class destination หรือว่า world class event hub นะครับในการที่จะยกระดับ ประเพณีไทยนะครับไปสู่งานเทศกาลระดับโลกนะครับโดยที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้มีการนาเอาแนวความคิดนะครับจัด7ประเภทกิจกรรมดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างประเทศครับซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็นำเอาแนวความคิด7วันเดอร์จัด7ประเภทกิจกรรมดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศในช่วงระหว่างฤดูหนาวของไทยในเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงช่วงต้นปีหน้า เชิญชวนนะครับให้คนไทยที่เที่ยวเมืองไทยและก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวขยายวันพักและใช้ใจ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นดังต่อไปน,นี้นะครับ 1. ก็คือประเพณีลอยกระทงเป็นเทศกาลที่อยู่คู่กับประเทศไทยมานานมีกิจกรรมหลายจังหวัด 2. นะครับกิจกรรมเขาดาวนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่นะครับเช่นงาน Amazing Thailand เขาดาว2025ณสวนนาคราพิลม์งาน Amazing Thailand เขาดาว As Icon สยาม หน้าศูนย์การข้าไอคอนสยามและที่เซ็นทันเวิล์บางกอกเขาดาวนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมรูปแบบต่างๆนะครับในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดสงขลาหาดใหและจังหวัดสุพรรณบุรี 3. นะครับกิจกรรมเชิงกีฬางาน Amazing Thailand m a r a t h o บางกอกที่ในปัจจุบันนะครับมีคนลงทะเบียนแล้วราวสักส0 0 0มื่นกว่าคนและคาดว่าจะมาเข้าร่วมงานนี้รวมแล้วนะครับประมาณ5 0,000กว่าคน 4. กิจกรรมทางด้านวัฒนธรรมนะครับเช่นกิจกรรมมหศจรจย์งานช้างไทยจังหวัดสุรินทร์งานใสไทยเฟสติวัลจังหวัดบุราชธานีและงานคริสต์มาสซึ่งจะมีขบวนพาเหรดที่สวยงามของชาวคริสต์ในจังหวัดสกลนคร 5. นะครับเทศกาลอาหารเช่นมหกรรมอาหารฟู้ดเฟสติวัลณจังหวัดเชียงใหม่6เทศกาลดนตรีวันเดอร์ฟู2024และโรลิ่งลาว2024นะครับ เป็นศูนย์รวมดนตรีฮิปฮอปที่ใหญ่ที่สุดในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ที่จังหวัดชนบุรีและก็งานบิ๊กเมาเทนนะครับจัดขึ้นที่โคราชงานดนตรีนานาชาติจังหวัดปทุมธานีเจ็ดน,นะครับเทศกาลแสงสี lighting and illumination เช่นวิจิตเจ้าพระยานะครับซึ่งได้มีการดำเนินการจัดมาเป็นปีที่3แล้วโดยกิจกรรมดังกล่าวสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเพราะจะได้ร่องเรือชมวิว ชมแสงสีริมน้ำเจ้าพระยาในปีนี้จึงได้มีการขยายระยะเวลาเพิ่มในช่วงระหว่างวันที่16พฤศจิกายนนะครับจนถึง15ธันวาคม2567นี้ครับครับทั้งหมดเป็นภาพรวมของรายการทุกสุขแอดสมุดประการประจำวันศุกร์ที่8พฤศจิกายน2567วันนี้นะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะฮะติดตามรับชมรีลันได้ทางเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุรประการทุกช่องทางทางโซเชียลมีเดียนะครับทางวิทยุชุมชนนะครับนอกจากนี้ก็ยังติดตามรับชมได้จากทางสาครเคเบลิลช่อง12ทางเพจ a c e b o o k สาครเคเบ,ล TV, บิลทีวีสมุรประการจะเชิงเซวกันด้วยนะครับท่านมีปัญหานะครับอยากจะแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างนะครับผ่านทางรายการของเราก็แจ้งกันเข้ามาได้นะครับเราก็จะนําเอาคําถามปัญหาต่างๆของท่านนะครับแจ้งเนืวองกานที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้แก้ไขให้กับท่านต่อไปนะครับ วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงเพยงเท่านี้นะครับติดตามรับชมรายการทุกสุขแอดสุขการได้ใหม่ในวันสุขหน้าสำหรับสุขนี้ผมพรอพิทักษและก็ทีมงานทุกท่านลาไปก่อนสวัสดีครับ